สวัสดีครับผมวรวิช คนขายมีดเดินป่านะครับในวันนี้ผมก็ มาขายมีดอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ห่างหายจากคลิปขายมีดไปเป็นปีๆนะครับเนื่องจากว่า ขายไม่ทันนะครับ <laughs> คนต้องการเยอะแต่ว่ามีดทำช้านะครับแต่ตอนนี้ก็พอมีบ้างไม่กี่สิบเล่มนะครับคาดว่าอีกไม่นานน่าจะหมดนะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับปกติเนี่ยจะมีแต่เล่มใหญ่ ตอนนี้มีเล่มเล็กแล้วนะครับใครที่ชอบ บอกผมว่าทำเล่มเล็กบ้างทำเล่มเล็กบ้างมาซื้อเลยนะครับไม่ใช่ให้ผมทำพอทำแล้วหายไปนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่เรานะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองนะครับ โดยปกติที่ผมใช้เข้าป่าเนี่ยใช้งานหนักๆเนี่ยผมจะใช้เล่มใหญ่นี่เลย มันจะแบบ ยาว 12-13 นิ้วนะครับ น้ำหนักเฉพาะมีดอันนี้เนี่ย ประมาณ8ขีด9ขีดนะครับบางเล่มก็อาจจะ7ขีดกว่าๆหนักยาวใหญ่ ฝักก็หนักนะครับฝักเนี่ยประมาณ5ขีด6ขีดได้นะครับ รวมแล้วเนี่ยประมาณ โล4ขีดโล3ขีดโล5ขีดนะครับประมาณนี้ แต่ว่าเวลาเราตัดไม้ไผ่บ้องใหญ่ๆสับฟากอะไรอย่างนี้เนี่ยหายห่วงนะครับแต่มันจะ หนักเกินถ้าหากว่าเราไม่ได้ตัดไม้ไผ่ไม่ได้ทำงานอะไรที่หนักๆนะครับเช่นแค่ฟันกิ่งไม้เล็กๆตัดไม้ไผ่เล็กๆมาปิ้งหมู ทำกับข้าวหั่นหมูนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เนี่ยมันหนักเกินนะครับกับการพกเข้าป่าเดินเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันหนักเกินไป ผมก็เลยได้ทำนะครับเล่มเล็ก นี่ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ4ขีดนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยบางเล่มก็อาจจะ 3.8 ขีดอะไรอย่างนี้บางเล่มก็จะ เกือบ5ขีดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่บางเล่ม ใครมาเบิ้ลรถเสียงดังจังเลยนะครับ แต่การตัดไม้ไผ่บ้องใหญ่ๆเนี่ย มันไม่เหมาะนะครับแต่ว่ามันก็น่าจะพอตัดได้อยู่ แต่ถ้าสำหรับว่าใครจะตัดไม้ไผ่แบบตัดอย่างเดียวเนี่ยผมแนะนำเลื่อยแต่ผมไม่มีขายนะครับไปหาซื้อเอง มีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้ เนี่ยถ้าเราจะตัดอย่างเดียวเลื่อยง่ายสุดแล้ว นี่เลยชึบแป๊บเดียวขาดเลย แต่เลื่อยเนี่ยข้อเสียคือมัน ตัดได้อย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้อีกเลย เนี่ยพวกตาไม้ไผ่อะไรเงี้ย เราจะ ตัดมันก็ตัดลำบากนะครับตัดได้ไม่สวย แต่ถ้าเป็นมีดเนี่ยนะครับเราก็ตัดไม้ไผ่ได้ด้วย เนี่ยเราตัดไม้ไผ่ได้ด้วยแล้วก็พวกตาเนี่ยเราก็แต่งได้ด้วย เนี่ย ทำได้หลายอย่าง เนี่ยมีดเล่มเล็กอ่ะ ก็ทำได้หมดแหละนะครับแต่ว่า ถ้าเราไปตัดบ้องไม้ไผ่หนาๆแก่ๆใหญ่ๆแล้วก็สับฟากโบบาโบบาเนี่ยมันจะ ดีไม่เท่าเล่มใหญ่นะครับถ้าเล่มใหญ่เนี่ยสบายเลยแต่เล่มเล็กเนี่ย เหมาะกับการเข้าป่าที่ไม่ได้ตัดไม้ไผ่อะไรเยอะนะครับอาจจะตัดแค่บางท่อนอะไรอย่างนี้ เนื่องจากว่าเล่มเล็กเราสับฟากเราต้องใช้แรงของเราเยอะนะครับ เนี่ยเราจะต้องใช้แรงเยอะนะครับการผ่าไม้ไผ่อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเล็กมีดมันเบาแล้วก็เล็ก แต่ก็ทำได้อยู่นะครับแต่จะลำบากนิดนึง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเล่มใหญ่ อย่างนี้เนี่ยโอ้โห หายห่วงเลย เนี่ยแค่นี้นะครับมันผ่าแล้ว การตัดก็ นี่ มีพลังมากกว่านะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักมัน หนักกว่า เนี่ย มันมีพลังมากกว่าเล่มใหญ่ เทียบขนาดกันก็ ประมาณนี้ เล่มเล็กเล่มใหญ่เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูว่ามัน กว้างยาวหนักประมาณไหน เทียบขนาดก็ประมาณนี้ โดยเล่มเล็ก ก็ยาวอยู่ที่9นิ้ว กว่าๆนะครับประมาณ9นิ้วครึ่งบางเล่มก็อาจจะสั้นกว่านี้หน่อยหนึ่งยาวกว่านี้หน่อยหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ9ถึง10นิ้ว ความกว้าง อยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยแต่ละเล่ม ความหนา ของสัน ก็อยู่ที่ประมาณ5มิล แต่บางเล่มก็อาจจะสัก4มิลอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเล่มใหญ่นะครับเล่มใหญ่ โอ้เล่มนี้13นิ้วนะครับไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าอ๋อน่าจะเห็นอยู่ เล่มนี้เนี่ย13นิ้วบางนิ้วบางเล่มก็อาจจะ12นิ้วกว่าๆนะครับบางเล่มก็13นิ้วนิดๆอะไรอย่างนี้ ความกว้าง ประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับบางเล่มก็อาจจะ เล็กกว่านี้หน่อยกว้างกว่านี้หน่อยนะครับ ความหนา อยู่ที่ 6 มิลนะครับเล่มนี้6 มิลครึ่ง บางเล่มก็อาจจะ5 มิลบางเล่มก็อาจจะ6 มิลอะไรอย่างนี้ครับแล้วแต่บางเล่ม เรามาดูน้ำหนักกันบ้างอ๋อเดี๋ยวดูความยาวด้ามก่อน ความยาวด้ามนี้ก็6 นิ้วนะครับ6 นิ้วเกือบครึ่ง ด้ามนี้ก็6 นิ้วครึ่งเกือบเกือบ7 นิ้ว รวมทั้งเล่มของเล่มเล็กก็15 นิ้วกว่าๆประมาณ16 นิ้ว นี่ก็โอ้16ประมาณ20 นิ้วนะครับเล่มใหญ่ เดี๋ยวเราดูน้ำหนักกัน เล่มเล็กนะครับเล่มเล็ก หนักอยู่ที่4 ขีดมีดด้ามเดี๋ยวลองฝักบ้างว่าจะหนักเท่าไหร่ ฝักด้วยก็6 ขีดก็ถือว่าน้ำหนักไม่เยอะพกพาง่าย ดูเล่มใหญ่ เล่มใหญ่นี้โอ้โหเล่มนี้ค่อนข้างหนัก9 ขีดนะครับเกือบโลเฉพาะมีดแล้วก็ด้าม เดี๋ยวดูรวมฝักไปด้วยฝักก็ยังหนาๆนะครับหนาๆใหญ่ๆแข็งแรง โอ้โหโลครึ่งเลยทีเดียวเล่มนี้ ซึ่งบางเล่มก็อาจจะ 1.3 โลนะครับบางเล่มก็จะ 1.4 อะไรอย่างนี้ ส่วนเฉพาะตัวมีดเนี่ยบางเล่มก็อาจจะสัก7 ขีดกว่าๆ8 ขีดกว่าๆจนถึง9 ขีดนะครับ แต่1 โลเนี่ยนานๆจะมีมาเล่มหนึ่งนะครับ มันอาจจะใหญ่ในบางเล่มนะครับแต่น้อยมากหลักๆเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ8 ขีด ก็ประมาณนี้ เนี่ยถ้าใส่ฝักแล้วเทียบกันก็แบบนี้เลย นี่ หรือถ้าเราเน้นตัดไม้ไผ่หนักๆอะไรเงี้ยเล่มใหญ่ดีกว่า การตัดอะไรมันจะ ง่ายกว่า ถ้าเราไม่ได้ตัดไม้ไผ่หนักอะไรแล้วก็เล่มเล็ก ก็พอใช้ได้แล้ว เราต้องใช้แรงเยอะกว่าเล่มใหญ่ แต่เล่มใหญ่เนี่ยเราก็ต้องใช้แรงในการยกเยอะอยู่แล้ว แต่ในการตัดเราก็จะใช้แรงน้อย เดี๋ยวบอกราคาก่อนนะครับเล่มนี้เนี่ย มีดพร้อมฝักแบบนี้ 950 บาทรวมส่งนะครับเล่มใหญ่นี้ ส่วนถ้าเป็นเล่มเล็ก เล่มนี้590 บาทรวมส่งนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบโอ้ยเอาทีเดียว2เล่มนะครับก็แพ็คคู่ไปเลย 1,500 บาทรวมส่งนะครับ ถ้า เข้าป่าไม่ได้ตัดไม้ไผ่เยอะไม่ได้ตัดบ้องใหญ่อาจจะแค่เข้าไป ค้างแรมทำกับข้าวตัดไม้ไผ่เล็กๆหรืออาจจะตัดใหญ่ในบางท่อนเอามา เสียบหมูทำกับข้าวอะไรแค่นี้นะครับพกเล่มเล็กไป เบา สบายใช้งานคล่องนะครับเพราะว่ามันเล่มเล็กแล้วก็เหมาะกับผู้หญิงนะครับแต่ผู้ชายก็ใช้ได้ ส่วนถ้าใครแบบ จะฟันกอไผ่ ทั้งกออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะไปสับฟากสร้างที่พัก เป็นแคร่กว้างๆนะครับก็แนะนำเล่มใหญ่นี้หรือจะไปตัด ต้นมะม่วงอะไรอย่างนี้ในไร่ในสวนนะครับก็แนะนำเล่มนี้ แต่ถ้าเป็นพวกกิ่งไม้เล็กๆตัดแต่งกิ่งไม้เล่มเล็กก็พอละนะครับ แต่ถ้าใหญ่หน่อยก็เล่มใหญ่ไปเลยจะได้ชัวร์ๆเล่มใหญ่นี้ไม่เหมาะกับผู้หญิงนะครับเนื่องจากว่า มันหนักเกินไปผู้หญิงใช้เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเมื่อยมือแล้วนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยใช้ได้นะครับเนื่องจากว่าผู้ชายเนี่ย ชอบออกกำลังกายมือนะครับโอ้ยไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ว่าเราจะชอบเล็กหรือชอบใหญ่นะครับ ถ้าชอบเล็กก็ใช้งาน ง่ายๆเบาๆทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ถ้าเน้นตัดเน้นสับเน้น งานหนักเล่มใหญ่ หรือแพ็คคู่ไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าคงจะไม่มีใครพกทั้งคู่ไปเดินป่าหรอกนะครับเพราะมันหนักเกินไป ใช้ให้เหมาะสมกับเราแต่ถ้าไปตั้งแคมป์อยู่ในรถอะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะครับงานหนักก็เอาเล่มใหญ่งานเบาก็เอาเล่มเล็กแค่นี้เองนะครับ950 บาทรวมส่ง590 บาทรวมส่งแพ็คคู่ 1,500 บาทรวมส่งนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มาขายมีดง่ายๆแค่นี้นะครับไปละสวัสดีครับ เลื่อยไม่มีขายอยากได้ต้องไปซื้อเองตามตลาดนะครับ <laughs> ตัดได้อย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้อีกเลย